สวัสดีค่ะ เรามาพบกับราศี เมถุนเนาะเมถุน แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นกรกฎแล้วก็จะจบและของเดือนสิงหาคมนะคะ ราศีเมถุนนะหรือลัคนาราศีเมถุนก็สามารถรับชมได้นะคะเป็นการดูพยากรณ์ดวงชะตาผ่านไพ่ทาโร่นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนธาตุลมสัญลักษณ์คือดาบ แล้วเราธาตุสัญลักษณ์ในไพ่ทาโร่คือดาบนะคะ การดูของโหน่งเป็นการให้แรงบันดาลใจนะคะ ใครไม่ถูกจริตที่จะดูโดยใช้เวลา 20 นาทีขึ้นไป แล้วก็เป็นการดูแบบไม่ได้อัดเสียงแต่งเสียง หรือมีสคริปต์ใดๆ เป็นการ บางทีก็มีความคิด แล้วค่อยๆพูด บางทีก็มีช้ามีเร็ว ผัดกันไปเพื่อการดูสดนะคะ ใครไม่ถูกจริตเลื่อนผ่านไปดูนักทำนายท่านอื่นได้เลยนะคะ แต่หน่งเน้นย้ำคนที่ติดตามโหน่งต้องขอบคุณมากนะคะ หน่งค่อนข้างมีเนื้อหาสาระการงานการเงินความรักสุขภาพการเรียน แล้วก็เน้นว่า หากเรารู้อดีตไพ่ทาโร่ดีอย่างมีอดีตปัจจุบันอนาคต ถ้าคุณดูอดีตไม่ตรงกับคุณเลยอนาคตปัจจุบันก็ไม่ตรงคุณเลื่อนผ่านไปดูนักพยากรณ์ท่านอื่นได้เลยนะคะ การดูของหน่งเป็นการให้แรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นการดูแบบ Public หมายถึงการดูโดยที่ดูกับคนไทย เอาคนไทยอย่างเดียวก่อนเนอะไม่นับเพื่อนบ้านเนอะมีกี่ล้านคนแล้วคนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยกี่ล้านคนเนอะแต่ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวก็ว่าไปเนอะก็ค่อยทักกันมานะคะ ทักส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ทักหน้า YouTube นะ มันจะมีลิงก์ให้คุณเลยว่าเป็น ID อะไร ID Line อะไรนะคะ แล้วค่อยทักกันเนอะเราเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนนะ จะได้เดี๋ยวจะได้กรกฎแล้วจะได้จบเนอะอย่างน้อยก็เป็นความ ตั้งใจของหน่งที่จะ พยายามอย่างเต็มที่ที่ติดต่อกันเพื่อทำให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ ชาวราศี เมถุนเนาะ สัญลักษณ์คือดาบ เดี๋ยวดูว่าคุณได้ดาบกี่อัน แล้วคุณมีไพ่เมเจอร์กี่อัน แล้วก็เมถุนเนี่ย ถ้าเมถุนเป็นคนที่เกิดในช่วงไหน เมถุนนะคะ เป็นคนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนา ขอโทษนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ชาวเมถุนเป็นคนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนาจนถึง เป็นเกิดระหว่าง 15 มิถุนาค่ะ จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ ไอ้กล้องมันตกนิดนึง ไอ้คันอัดใหม่ก็คงจะเสียเวลาขอโทษทุกคนด้วยเนาะ เริ่มเลยเนาะ เมถุน ปิดพัดลมก่อนเพราะว่ามันอาจจะส่งเสียงดังนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ยิน ปากอยู่ใกล้ๆแล้วเนาะ ชาวราศีเมถุนนะคะ รับชมรับฟังได้ เป็นการให้แรงบันดาลใจ อย่างงมงายกับการดูดวง การดูดวงเป็นการที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอดีตปัจจุบันอนาคต พัฒนาการเป็นแนวทางในการป้องกันชีวิต อย่าได้ทุกข์จนเกินไปนะคะ ใช้เป็นแนวทางที่เราจะขยับและก้าวไปอย่างไม่ประมาทต่างหาก อย่างงมงายกับการดูดวงนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีเมถุน ใบที่1เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน ใบที่2ก็สิ่งแวดล้อมมีปัญหาอุปสรรคไหม ใบที่3ก็คือความคิดคาดหวังและจะเกิดขึ้นภายใน2เดือน ใบที่4และใบที่5เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน ใบที่6เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ใบที่7เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ใบที่8กุญแจในการแก้ไขปัญหา และใบที่9เป็นความวิตกกังวล และใบที่10เป็นภาพรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างในเดือนสิงหาคมนะคะ โอเค ใบที่1นะคะ ใบที่1ว้าว มีการตัดสินพิพากษาเกิดขึ้นค่ะ Major เป็น Judgment นะคะ ใบที่1ชาวราศีเมถุนสัญลักษณ์ของเมถุนคืออะไรนะคะ เมื่อกี้ที่บอกไป ธาตุลมค่ะ สัญลักษณ์คือดาบ เป็นคนที่ค่อนข้างติดต่อสื่อสารได้ดี ถ้ามีอุปสรรคก็มีความกล้าหาญเข้มแข็ง มีสติปัญญาที่ดี แต่ระวังเรื่องคำพูด เพราะพูดตรงและเชื่อเฉือนนะคะ ดาบ ธาตุลม มีไหมเนาะ ใบที่2ค่ะ อันนี้ทำงานจากความสามารถของตัวเอง จนกลายเป็นมืออาชีพนะ 8 เหรียญนี้นะ แล้วอันนี้ ที่คาดหวัง ความคิดที่คาดหวังก็คือคุณทำงานอาจจะเกษตรกรรมหรือเก็บเงินเอาไว้ในธนาคารแล้วถึงเวลาที่จะได้รับ กินดอกได้รับเงินปันผลประมาณนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปในเดือน2เดือน แล้วก็เมเจอร์ของคุณได้ The Moon ค่ะ แล้วก็ได้ ถือว่าโอเคมากเลยเนาะ 9 เหรียญนะคะ หุ่นเจ๊เจ้าของกิจการเลยเนาะ แล้วก็อนาคต Hierophant ก็คือไพ่พระสังฆราชเลยค่ะ โอ้ไพ่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่7คือแนวคิดในการแก้ไขปัญหาก็คือราชินีพระจันทร์ แต่ใบที่9เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังการทำอะไรที่หลบๆซ่อนๆไม่ดี แล้วก็การหวงแหนบางอย่างความวิตกกังวลหวงแหนบางอย่างยึดเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยนะคะ แต่ว่าลงเอยด้วยความงามสง่าการเป็นดาราศิลปิน ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความโดดเด่นประมาณนั้นนะคะ มา Judgment Judgment เป็นการพิพากษาหรือเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม นะ Judgment กำลังบอกอะไรกับเรา Judgment เป็นการบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ไพ่ Judgment เกือบจะเป็นใบสุดท้ายของไพ่ทาโร่นะ เพราะใบสุดท้ายคือ The World นะ อันนี้นะคะ ถ้าเห็นภาพเนี่ยเป็นเหมือนคนออกจากหลุมโลงศพ แล้วก็ขึ้นมาแล้วมีการประกาศศาล มีการปลดปล่อย มีการชำระชดใช้ นะคะ สื่อถึงความเป็นเวรกรรม การชำระและการชดใช้ การปลดปล่อยหลุดพ้นค่ะ คืออาจจะเป็นเรื่องแสดงถึงความมีชัยชนะและการรุ่งโรจน์ต้องการ หรือต้องปรับปรุงชีวิตใหม่ลดละบางสิ่งที่เป็นแบบเดิม แล้วก็เพื่อเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่นะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้เป็นคนที่ค่อนข้างใบที่หนึ่งด้วยนะ เป็นจิตใจดีมีเมตตาใจบุญเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เป็นอย่างนั้นไหมคะ นะ ใบนี้นะ การงานก็อาจจะมีการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ มีการหลุดพ้นจากปัญหาที่สะสมมานานนะ ก็มีการบรรลุเป้าหมายที่รอคอยใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ อาชีพที่คุณเหมาะก็พวกผู้พิพากษา อัยการหมอพยาบาลหรือทนายความก็ได้นะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวที่ทำให้คุณตื่นรู้ก็ได้นะ มี3ถ้วยไหมไม่มีเนาะ โอเคเนาะ การเงินก็คือเรียกว่า ตามกฎแห่งกรรมเลย ทำดีได้ดี ทำมากได้มากนะคะ คุณจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ มีโอกาสได้รับมรดกทรัพย์สินจากบรรพบุรุษ หรือได้เงินตกเบิก จริง จริง เนี่ยค่ะ จริงนะคะ เพราะว่าใบที่3บอกกำลังจะได้ด้วย นะคะ นะ ได้เบี้ยประกันอะไรอย่างนั้นถึงกำหนดที่จะได้นะคะ คุณไม่มี The Tower ความรักก็เรียกว่าเจอปุ๊บถูกชะตาปั๊บประมาณนั้นนะ คาดหวัง บางทีคาดหวังว่าคุณอาจจะไม่ได้และก็กลับมาได้อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ถ้าคู่รักที่ระหองระแหงกันก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความรักนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงกันด้านดีค่ะ บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ถ้าใครทำไม่ดีก็จะเกิดเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็อะไรที่ตั้งใจทำอยากจะสำเร็จก็จะไม่สำเร็จ เรียกว่าคนที่ทำชั่วนะ มันบ่งบอกอย่างนั้นจริงๆนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายใน 2-3 เดือนข้างหน้า หรือมีอุปสรรคไหมไม่มีเลยค่ะ การงานของคุณค่อนข้างดีมาก เพราะว่า คุณทำงานแบบประเภทตั้งใจทำอ่ะ คือคุณทำงานในลักษณะที่ดีมาก คุณสามารถเอางานที่คุณทำตอนนี้ ไปสร้างอาชีพได้ เพราะ ว่างานของคุณเนี่ยเป็นงานที่ทำฝึกปรือแล้วสามารถทำให้เป็นอาชีพของคุณได้ เรียกว่ามันเป็นงานฝีมือนะ มันเป็นถ้าทำมากๆ มันก็จะมีประสบการณ์ให้ฝึกฝนไปนะ คุณจะสร้างความรุ่งเรืองให้กับตนเองด้วยงานนี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานที่บริษัท คุณก็ออกมาทำงานส่วนตัวได้ ตั้งใจเอาจริงเอาจังกับมันและขยันขันแข็งนะคะ งานที่คุณทำเนี่ย สามารถสร้างรายได้และโอกาสความสำเร็จให้คุณมีความตอบแทนสูงด้วยนะ ถ้าทำงานบริษัทอยู่ไม่ได้ออกมาทำข้างนอกก็มีความก้าวหน้าด้านการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากความสามารถงานฝีมือ คุณสามารถเป็นนายตัวเองเอามาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ สามารถที่จะพ้นฐานะขยายไปสู่ความมั่งคั่งได้ มีความสามารถในการหาเงินด้วยนะ ไม่ว่าทำอะไรก็ได้เงินได้ดีกว่าคนอื่น จากความสามารถของคุณนะคะ ทำให้คุณสร้างฐานะได้ดีนะคะ เรียกว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้ไม่ตกอับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือน2เดือนข้างหน้าคุณอาจจะได้รับเงินปันผลค่ะ เงินปันผลอะไรบางอย่าง ที่คุณรอคอยอย่างถ้าอุปกรณ์การเกษตรก็ได้ ลงทุนไปก็ได้ผลตอบแทนกลับคืน หรือใครเล่นหุ้นก็ได้เงินปันผล เรียกว่าอาจจะเป็นการลงทุนระยะยาว แต่ก็ได้ผลตอบแทนจากประโยชน์ที่คุณสร้างเอาไว้นะคะ มันอาจจะนานแต่ก็ได้รับความสำเร็จค่ะ ได้คืนแน่นอนนะ คุณเป็นคนเอางานเอาการนะ เรียกว่าเก็บเงินจนสามารถมีฐานะค่ะ และยังสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้ในอีกระดับหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องเศร้าโศกวิตกกังวลอะไรบางอย่าง The Moon นะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีกินมีใช้เหมือนกันนะ The Moon เนี่ยนะ The Moon กับ 9เหรียญเนี่ยค่ะ คำว่า The Moon เนี่ยมันอาจจะมองไม่ชัดเจน แต่9เหรียญเนี่ยเป็นความสำเร็จที่คุณมี นะ The Moon เนี่ยเป็นแบบว่า คุณอาจจะครุ่นคิดมีความซึมเศร้าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรียกว่านอนไม่หลับขาดความมั่นใจในตนเองเป็นคนคิดมาก แล้วก็บางครั้งก็หมดไฟการงานของคุณเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งก็มีการย้าย งานพวกออกแบบจินตนาการอะไรต่างๆนะคะ ให้ระวังที่ผ่านมาคุณเคยโดนเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายอิจฉาไหมเนาะจากสิ่งที่คุณทำนะทำให้คุณหมดไฟหรือการเงินมีการฝืดเคืองโดนหลอกไหมเนาะ และความรักบางทีความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็อาจจะ ยังไม่เลิกลาแต่ว่าอาจจะมีความรักคนที่มีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไม่เปิดเผยมีไหมนะ การเรียนนะคะให้ตั้งใจอีกนิดนึงนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย เป้าหมายของคุณไม่ค่อยชัดเจนเลยนะไร้สมาธิตรงนั้นนะ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่า แนวโน้มหรือสิ่งแวดล้อมของคุณก็ค่อนข้างดีนะชีวิตคุณก็ไม่ได้เลวร้ายเลยนะเพราะว่าเหรียญที่คุณมีเนี่ยคุณได้9เหรียญนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะ เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการทรงเจเลยนะเนี่ยอันเนี้ย เรียกว่าครอบครัวหรือฐานะความมั่นคงในชีวิตคุณค่อนข้างมีทรัพย์ มีชีวิตที่ดี มีเงินทอง มีความสุขสบายนะคะ คุณอาจจะสร้างสรรค์ด้วยตัวเองด้วยนะ จากสิ่งที่คุณมีนะคะ เรียกว่าพอใจในชีวิต แล้วบางทีก็เป็นคนโสดที่มีชีวิตที่ดีด้วยนะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีความร่ำรวยนะคะ เรื่องความรักอาจจะเป็นโสดนะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วคุณได้ไพ่ อนาคตของคุณได้เฮโรเพนอ่ะ ไพ่พระสังฆราชอ่ะ หมายถึงว่าคุณน่ะ คนที่เป็นหมอดูเหตุการณ์อนาคตนะคะเนี่ย เขาบอกว่าหมอดูหรือคุณมีประสบการณ์นะคะ ที่จะให้คำสอนคนอื่นได้นะ แล้วคุณก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ แล้วก็คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะนั้นคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะ น้อมรับฟังผู้ใหญ่มีความกตัญญูนะ การงานของคุณก็ ถ้าคุณอยากค้าขายวัตถุมงคลก็ได้นะ เป็นครูรับราชการก็ได้ นักสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะคะ คุณอาจกำลังอยู่ มีโอกาสเป็นกุญซือที่อยู่เบื้องหลังการทำงานให้ออกมาดีก็ได้ บางทีงานบางอย่างมันออกมาดีได้เพราะมีคนแนะนำ คุณอาจอยู่ในฐานะนั้น เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีทักษะในการที่จะ ควบคุมดูแลนะ เพราะเป็นคนรอบคอบประมาณนั้นนะ ถ้าความรักนะคะ ความรักตอนแรกอาจจะเป็นแบบเพื่อนก่อนนะคะ ดูกันไปก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ราบเรียบไม่ค่อยหวือหวานะ แล้วคุณใครที่ยังไม่เจอคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอ ไม่ใช่ไม่มีคู่นะ กำลังแบบชอบพอกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่พบเจอกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายทาบทามกันนะคะ คนโสดนะ ที่ยังโสดอยู่อาจจะมีคู่อายุมากกว่า10ปีเลยเนาะ เป็นจิตใจดีอ่อนโยนมาจากแรงอธิษฐานเหนี่ยวนำค่ะ นะ การเงินนะคะ คุณมีดวงได้รับมรดกนะ มันถือว่าดีมากนะเนี่ยค่ะ ดวงได้รับมรดกใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ ไม่มีปัญหาการเงิน มีสติในการใช้เงิน ใช้ชีวิตแบบสมถะ แล้วก็ ทำบุญสุนทาน ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบ ถ้าคุณทำภาวนาทำสมาธิจิตใจคุณจะปลอดโปร่งค่ะ สุขภาพคุณที่เจ็บป่วยก็จะฟื้นฟูได้ดี 7 แนวความคิดในการแก้ไขปัญหา คุณได้ราชินีพระจันทร์นะ ราชินีพระจันทร์หมายถึงอะไรนะ เนี่ยค่ะ คุณแนวคิดในการ แก้ไขปัญหา ใบนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม หรือว่าใต้พิภพเป็นปู่พญานาค แม่พญานาค ย่าพญานาคก็ได้นะ ให้การคุ้มครอง คุณเป็นคนที่พูดจาสื่อสารมีญาณอย่างรู้ด้วยนะ หมอดูก็ได้อย่างนี้นะ คนค่อนข้างเข้าถึงอารมณ์มีลางสังหรณ์นะคะ ให้เชื่อลางสังหรณ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนเก็บตัวชอบทำงานคนเดียว มีความเป็นส่วนตัวสูงนะ การงานก็พิถีพิถันค่ะ เหมาะกับงานด้านการบัญชีงานตรวจสอบใช่ ใช่เลยยืนยันนะ ตอนนี้อาจจะลังเลเรื่องการจะเปลี่ยนงานนะ ว่าจะเลือกอย่างไรดีนะ แล้วก็การเงินค่ะ ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ ใช้เงิน ในเรื่องการเงินเนี่ย บางทีก็มีสองมุมงก บางที ก็ใช้ตามอารมณ์ คือ เราต้องวางแผนการเงินให้ชัดเจนค่ะ ในเรื่องความรักตอนนี้ยังคลุมเครือนะ บางทีก็แอบรักแอบชอบคนอื่นที่ไม่เปิดเผยนะ ก็ต้องตรวจตาให้ดีว่าเขามีเจ้าของไหมเนาะ เพราะอาจจะประสบปัญหาได้นะคะ โอเคเนาะ เนี่ยแอบซ่อน แอบรักแอบชอบคนอื่นที่ไม่ถูกต้อง หรือการติดสินบน การทำไม่ถูกศีลธรรมจรรยา มันส่งผลเสียกับชีวิตคุณ ให้ระมัดระวัง เขาเตือนมานะคะ งานที่ไม่คดโกง คอร์รัปชัน ไม่ถูกกฎหมาย การพนันอะไรต่างๆ งานอะไรที่ไม่ถูกอะค่ะ ต้องให้เลิกซะนะ เขาเตือนนะคะ เขาเตือน ไพ่เตือนมา แล้วก็ บางอย่างคุณก็ยังหวงแหนเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยความวิตกกังวลของคุณเนี่ย อันนี้ค่ะ หมายถึงคุณบางทีผิดหวังมีบาดแผล นะ ไม่สำเร็จแต่ก็มุ่งมั่น งานมีอุปสรรคค่ะ มีความสำเร็จ เรียกว่าจับอีกอันหวงแหนอีกอันว่างั้นเถอะ การงาน อาจจะไม่มีความก้าวหน้าตามที่ตั้งใจมุ่งหวัง อาจจะมีการโยกย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีการย้ายบ้านย้ายหอพักนะคะ เสียเงินปรับปรุงที่อยู่อาศัยในช่วงนี้เนาะ ถ้าเรามีความรักที่แอบซ่อน คิดว่าจะไปเลือกคนที่มีฐานะที่ดีกว่าให้ลองย้อนคิดถึงคนที่อยู่ด้วยกันในระยะเวลาที่นานนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจะดีกว่าการที่เราไปมองหาคนอื่นนะ เขาเรียกว่ามันผิดศีลธรรมจรรยาไม่ควรนะคะ เนาะ โอเคเนาะ คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคที่ต้องเหนื่อยหน่อยนะ แต่ความสำเร็จได้คุ้มค่าอย่างที่รอคอยแน่นอน นะคะ เนี่ย มีความโอ่อ่า มีความงามสง่า นะคะ รักสวยรักงาม อาจจะเป็นดาราศิลปินที่มีมากความสามารถ มีระเบียบ มีความสง่างามนะ แล้วก็เงินอาจจะหมดไปกับความสวยความงามนะ ดูอะไร ดูที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเลวร้ายนะ แต่ระวังเรื่องการรักชอบใครที่ผิดศีลธรรมจรรยาตรงนี้ค่ะ หรืองานที่ไม่ถูกกฎหมาย การพนัน การอะไรต่างๆ ให้เลิกซะ แค่นั้นเองค่ะ ชาวราศีพฤษภ เอาใจช่วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนกันยายนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่พฤษภดิ เมถุน เมถุน ขอโทษค่ะ ชาวราศีเมถุน นะ เมถุน ขอโทษด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่นะ ชาวราศีเมถุน เพราะว่าเราเหลือกรกฎอีกอันเดียวนะคะ โอเคนะคะ ชาวราศีเมถุน สวัสดีค่ะ